เอาละครับวันนี้ผมก็มานั่งกับผู้นำอีกหนึ่งท่านนะครับ thaishopat7 ผู้ซึ่งที่กำลังจะก้าวขึ้นสู่ ระดับเงินล้านนะฮะวันนี้ต้องต้อนรับ ผู้นำเขมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเป็นทางการครับ
ค่ะ ชื่อราพินกนิษฐาอัครชัยธนโชตินะคะหรือว่าชื่อเล่นชื่อเขมค่ะ
ปัจจุบันอยู่ในตำแหน่งอะไรเอ่ย
อ๋อปัจจุบันอยู่ตำแหน่งเพลอค่ะ
ก่อนหน้านั้นนี่เราเป็นตำแหน่งเจดมาก่อนใช่ไหมฮะ
อ๋อก็เจดยังไม่ได้เป็นนะคะก็คือกระโดดข้ามมาเป็นเพลอเลยค่ะ
โอ้เลยครับ
ค่ะเพราะว่า ค่ะ
ใช้ระยะกี่วันครับ
อ๋อก็ใช้ระยะก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้สนใจเรื่องระบบใช่ไหมคะ
อ่า
ทีนี้พอเราเรียนรู้เรื่องระบบเนี่ย วันหนึ่ง ประมาณวันหนึ่งอะค่ะก็พอเข้าไปอบรมไปประชุมเนี่ยพอเรารู้เรื่องระบบปุ๊บก็เริ่มทำงานเลยค่ะก็พอดีเรามีพื้นฐานก็คือมีผู้นำมีคนที่เรารู้จักอยู่แล้ว
อ่า อ่าฮะ
ก็โทรตามเสร็จแล้วพอเราบอกว่าเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนๆก็เลยโอเคพร้อมใจกันมา ก็วันเดียวอะค่ะพอเราคีย์ผังคือเราทำงานแบบว่าง่ายไงคะก็คือจ่ายเงินทางเซเว่นใช่ไหมคะ
อันนั้น
แล้วเสร็จแล้ว
เป็นเรื่องของระบบ
ใช่เป็นเรื่องของระบบคือระบบเขาโอเคไงคะก็คือพอระบบมัน ทำงานได้เล่นได้เร็วมันก็ตำแหน่งก็ขึ้นเร็วค่ะเงินก็เข้าเร็วเพราะว่าที่นี่เงินมันขึ้นเป็นวิไงคะ
อ่าฮะ วินาที
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวก่อนจะพูดถึงเรื่องตำแหน่งตก อื่นๆนะฮะ ถามก่อน ความมั่นคงความน่าเชื่อถือของบริษัท
ค่ะ
เรื่องของระบบเรื่องของตัวสินค้า
ค่ะ
คุณมีความคิดเห็นยังไง
เรื่องระบบเนี่ยโอเคเลยค่ะมีความน่าเชื่อถือแน่นอนเพราะว่าเราจ่ายเงินผ่านเซเว่นไม่ต้องมาผ่านเราใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องสินค้าเนี่ยแต่ละสินค้าของเราก็แบรนด์ทั้งนั้นค่ะอย่างเช่นของคุณเอชุติมาเงี้ยค่ะ
ถูกต้องฮะ เคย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 
ก็เข้ามาร่วม
เคยเอาไปใช้
เคยค่ะก็คือก็เป็นพวกรอบดวงตาอะไรเงี้ยค่ะก็คือผู้หญิงนะคะก็อาจจะชอบในเรื่องของสินค้าพวกเครื่องสำอางพวกสวยความสวยความงามเนี่ยค่ะ
อืม นะ
มันก็จะไปได้ไวเสร็จแล้วเนี่ยก็คือตรงนั้นก็คือมันก็ผลตอบรับก็คือสินค้าดีแล้ว
อ่าฮะ
ระบบดี
อืม
เงินก็โอเคใช่ไหมคะมันก็ทำให้เรามีความเชื่อมั่นในองค์กรของเรา
โอเค ครับ
เวลาเราจะไปบอกหรือว่าเราจะไป ถ่ายทอดให้กับผู้นำอื่นๆน่าค่ะ
พูดง่ายๆคือเราจะไปชักชวนคนมาร่วมธุรกิจ
เราก็มั่นใจไงค่ะใช่
เราก็มั่นใจอ่าฮะ
ว่าเราของเรา100%ค่ะแล้วเราก็เชื่อมั่นในองค์กรของเราอยู่แล้วมีความมั่นคงค่ะ
ก้าวแรกพอสมัครปั๊บใช้เวลาแค่2 วันคุณข้ามตำแหน่งมาเป็นตำแหน่ง
หรือ
รายได้แค่2 วันได้เท่าไหร่ฮะ
อ๋อก็เกือบ30,000กว่าบาทภายในวันเดียว
วันเดียวนะฮะ
ค่ะและหลังจากนั้นมาก็รับเกือบหมื่นหมื่นกว่าหมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันเดียว เงินมันจะดีดเข้า
ใช่ค่ะ
ทุกๆครั้งที่ ใครที่คุณไปชักชวนมา
ทั่วประเทศทั่วโลกอะค่ะ
ถูกต้องครับนะฮะ
ทั่วโลกค่ะที่เขาสมัครกันเราก็มีส่วนได้ตรงนั้นด้วย
และแน่นอนที่สุดนะฮะเป้าหมายของเรานั่นคือตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งนี้
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งต่อไปนั่นคือ
สบายค่ะก็ไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้อะ
sapphire สิ้นเดือนนี้ตั้งเป้าหมายไว้เลย
ค่ะ เพราะว่าไม่ยากแล้วอะค่ะ
sapphire คุณรู้เปล่าว่า คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์3%นี่เป็นเงินเท่าไหร่
ใช่ค่ะก็
นะ
เห็นรุ่นพี่เขาได้กันมีไม่กี่ท่านใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็หลักแสนอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ถูกต้องฮะ
<laughs> ก็อยากจะได้เหมือนกันนะคะ
sapphire ผ่านไปปุ๊บนี่เรื่องของต่อไปก็คือตำแหน่งที่สูงสุดที่ทุกคนใฝ่ฝันนั่นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
double diamond แต่ก่อนหน้านั้นคุณต้องผ่าน diamond มาให้ได้ก่อน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คิดว่า
ไม่น่าจะยาก
ไม่ยากนะฮะเพราะว่าทางเราวางไว้หนึ่งคือเรื่องตัวสินค้าเรามีแน่นอนอยู่แล้วเรื่องคุณภาพสองเรื่องระบบมันก็เราก็ง่าย
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะทำงานง่ายมากค่ะ
นะฮะไม่ ง่ายมากเคยทำธุรกิจตรงนี้มากับบริษัทอื่นมั้งไหม
โอ้ไม่เคยพบนะคะว่ามีระบบอะไรที่ง่ายอย่างนี้แบบนี้แล้วก็ได้เงินเร็วแบบนี้แล้วก็
เนี่ย
การทำงานชักชวนอะไรมันคือ จะบอกว่าไงมันง่ายมากๆอะค่ะ รับรองค่ะในประเทศไทยเราเนี่ยไม่มีระบบแบบนี้
อ่า
ที่บริษัทไหนแน่นอน แล้วก็ไม่มีที่ไหนจ่ายให้เราได้แบบเห็นเห็นแบบเนี้ยทุกวันทุกวันแน่นอนค่ะ
ต้อง นี่ต้องมาที่นี่ที่เดียวไทยกตัญญู
ใช่ค่ะมาที่นี่ที่เดียวค่ะ
นี่จริงๆสงสัยจะมีลูกค้าโทรเข้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาแล้วสงสัยจะรอเงินล้านนะครับเดี๋ยวอย่างนี้
<laughs> ค่ะ
ตั้งเป้าไว้ว่าสิ้นปีนี้คุณต้องขึ้นแน่นอนนั่นคือ double diamond นะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ให้ขึ้นมาไวๆเลยให้ขึ้นมาเร็วๆเลยแต่ก่อนจะ
ค่ะ ค่ะ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ตอนคุณเป็น double แล้วแต่ว่าผมอยากให้คุณเนี่ย
ค่ะ
พูดถึงคนที่จะมาร่วมธุรกิจ ต่อไปว่าเนี่ยบริษัทเราระบบเรา
ค่ะ
สินค้าเราเนี่ย
เป็นยังไง
คุณการันตีเลยว่ายังไงฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจหรือว่าชอบในเรื่องของการทำธุรกิจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็เชิญมาที่ไทยกตัญญูของเรานะคะเพราะว่าไทยกตัญญูของเราเนี่ยระบบของเราเนี่ยดีมากค่ะรองรับแล้วก็เรื่องของสินค้าแน่นอนค่ะเป็นสินค้าที่ดีที่สุดเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราก็คงจะทำงานหรือทำการตลาดไม่ได้แล้วก็เรื่องเงินไม่ต้องกลัวค่ะเราจ่ายแน่นอนแล้วก็จ่ายจริงแล้วก็จ่ายเป็นวินาทีด้วย แล้วเรื่องการเงินของเรานะคะคือยังไงคะมันเป็นเรื่องของพูดแล้วตื่นเต้นอะค่ะมัน <laughs> คือเรื่องเงินนะคะทุกคนก็มันเป็นเป้าหมายที่ทุกคนต้องการถูกต้องไหมคะ
พูดไปเลยครับพูดไปเลย ฮะ
ถ้าใครท่านใดสนใจเนี่ยก็เชิญเข้ามาเรียนรู้เรื่องระบบของเราถ้าชอบก็นำไปทำธุรกิจของท่านได้แต่ถ้าท่านชอบ ชอบมากกว่านั้นเราก็พัฒนาในเรื่ององค์กรของเรา
องค์ได้ฮะ
นะคะเริ่มต้นก็คือมาเรียนรู้เรื่องระบบใช้สินค้าแล้วก็ค่อย พัฒนาแล้วก็ทำองค์กรของตัวเองค่ะ
ถูกต้องถ้าเกิด ถ้าเกิดมีคนสนใจเข้ามาเนี่ยอย่างที่คุณเข็มพูดไปเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาร่วมเอ๊ะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาอยากจะสอบถามอยากจะขอคำชี้แนะเนี่ยคุณชี้แนะก็ได้ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
คุณสงวนเบอร์ไหมฮะ
ไม่สงวนค่ะยินดีให้ค่ะ
โอเคบอกครับเบอร์อะไรเอ่ย
ค่ะ0922756512ค่ะ
ขอบคุณมากครับวันนี้คือผู้นำพูดง่ายๆครับ
ค่ะ
บ้านผมก็เรียกผู้นำเงินล้านคนต่อไป
ค่ะ
สิ้นปีนี้เดี๋ยวมาเจอกับเธออีกทีในตำแหน่ง Double Diamond วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเลยนะครับคุณเข็มครับ
เข็มค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ